รับทราบประกาศสำนักพระราชวัง เรื่อง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร สยามสยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร สวรรคต ลงวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ท่านสมาชิกครับ โดยที่สำนักพระราชวัง ได้ออกประกาศสำนักพระราชวัง ลงวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทรสยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินไปประทับรักษาพระอาการประชวร ณ โรงพยาบาลศิริราช ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามที่สำนักพระราชวังได้แถลงให้ทราบเป็นระยะแล้ว แม้คณะแพทย์จะได้ถวายการรักษา อย่างใกล้ชิดจนสุดความสามารถ แต่พระอาการประชวรหาคลายไปได้ทรุดหนักลงตามลำดับ ถึงวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที เสด็จสวรรคต ณ โรงพยาบาลศิริราช ด้วยอาการด้วยพระอาการสงบ สิริพระชนมพรรษา ปีที่ แปดสิบเก้า ทรงครองราชสมบัติได้ เจ็ดสิบ ปี รายละเอียด ปรากฏตามเอกสารที่จัดไว้ให้สมาชิกทุกท่านแล้ว จึงขอเรียนแจ้งให้ที่ประชุมทราบ ขอเรียนเชิญ สมาชิก โปรดยืนขึ้น เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายอาลัย ส่งดวงพระวิญญาณพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย เป็นเวลา เก้า นาที เชิญนั่งครับ ซึ่งสภาจะได้ดำเนินการตาม บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาตราสองประกอบรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ต่อไปนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา ยี่สิบสาม ต่อไปนะครับ และจะไม่มีการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ในวาระ ปกติจนกว่าจะมีการ ดำเนินการ ตามโบราณราชประเพณีกฎมนเทียนบาน และรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ ระเบียบวาระที่สองถึงวาระที่เจ็ดไม่มีนะครับ วันนี้ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่มาประชุม ผมขอปิดประชุมครับ